ลิเวอร์พูลเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางฟอร์มร้อนแรงเช่นเดิมยากที่จะฉุดรั้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเปิดศักราชในปี สองพันยี่สิบห้า มาใหม่ สาม เกมแรกครับของทีมหงแดงจะไม่พบกับชัยชนะเลย เหมือนจะเริ่มสะดุดจนแฟนหงแดงเองอาจจะเริ่มกังวลเล็กๆแล้ว ว่าเฮ้ยอาร์เนอร์สล็อตพอเปิดปีใหม่มาเสมอแมนยูแพ้สเปอร์ แล้วก็เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ แต่โชคดีนะ ที่พอเสมอฟอเรสต์รวมถึง สอง เกมก่อนหน้านั้นที่ไม่ชนะใครเนี่ย ใน เอฟ เอ ครับ เจอแค่แอคคริงตันครับ ก็เลยสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ จนกระทั่งในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะสำหรับพลพรรคหงแดงครับ ในการที่กว่าจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านออกมาได้ครับ ก็ได้ดาร์วินนูนเยส ซัดเบิลในช่วงท้ายเกม ซึ่งในรูปเกมในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ทำได้ดีแล้วนะ เกือบจะดีแบบ perfect ละ แต่สุดท้ายด้วยความที่อาร์เนอร์สล็อตครับ กล้าเสี่ยง กล้าบุก กล้าแลก อย่างที่พี่เกมเองบอกในไลฟ์ของใช้ปาเตบอล แผนของสล็อตครับ บ้าระห่ำขนาดที่ให้นักเตะถึง ห้าหก คน วิ่งเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ จะเสมอหรือแพ้ไม่สนใจครับ แต่นาทีนั้น นาทีนั้นเนี่ย ฉันจะต้องบุก บุก บุก และเอาประตูมาให้จงได้ครับ และสุดท้าย ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตก็ทำได้สำเร็จ อย่างที่บอกไปครับ สุดท้ายดาร์วินนูเยสก็สามารถปลดล็อกตัวเองจากความกดดันได้ลงมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ครับ และในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาครับ ก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ เจ็ด ก็ได้กลับมาลงทำการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะ ลิเวอร์พูลครับ ก็ได้เปิดแอนฟิลด์พบกับลีล ซึ่งก็ค่อนข้างแน่นอนแหละก่อนเกมนี้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แบบอัตโนมัติ ไม่ต้องไปเหนื่อยต่อในรอบเพย์ออฟค่อนข้างแน่แล้วครับ แต่พวกเขาจะรักษาความหนาวเหน็บอยู่บนตารางคะแนนอันดับหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนสุดทาง แปด นัดได้หรือไม่ อันนี้ก็รอคำตอบกันอยู่ถูกไหม ซึ่ง การที่พบกับลิวครับ แฟนลิเวอร์พูลอาจจะรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ตามลีกเอิงฝรั่งเศสนะ ก็จะรู้สึกว่าลิว น่าจะเป็นเกมที่ไม่ยากจนเกินไปสำหรับลิเวอร์พูลครับ แต่ถ้าเราพลิกไปดูฟอร์มของพวกเขาก่อนที่จะมาเยือนแอนฟิลด์นะ ลิวไม่แพ้ใครมาถึง ยี่สิบ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เผด็จศึกได้ทั้งเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลานด้วยนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันอาจจะดูเหมือนง่าย แต่มันไม่ง่ายครับ ลิเวอร์พูลก็เปิดฉากบุกใส่ลิวตามสไตล์ของพวกเขา แต่ก็มาได้ประตูขึ้นนำค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ ในนาทีที่ สามสิบสี่ จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ แต่ ลิวมาสามารถตามตีเสมอได้ ในนาทีที่ หกสิบสอง นะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลกำลังได้จังหวะสวนกลับ แล้วเป็นทางด้านของ อิซาแมนดี้ครับ แบ็คขวาดึงผู้เล่นของลิเวอร์พูลไว้รับใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงทำให้ลิวเหลือ สิบ คน แต่ สิบ คนของลิวก็สามารถตีเสมอลิเวอร์พูลได้ เพราะฉะนั้น โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ แต่ ลิเวอร์พูลก็ปล่อยให้ลิว เสมอกับพวกเขาได้ไม่นาน เพียงแค่ ห้า นาทีหลังจากนั้น ฮาวิเอลเลียตก็มาซัดประตูสุดสำคัญครับ และก็ดึง โมเมนตัมที่อยู่กับตัวเองไว้ถึงแม้ช่วงท้ายเกมจะโดนริวบุกมากแค่ไหน แต่ก็เอาอยู่ครับ จบเกมก็เลยได้ สาม คะแนนสุดสำคัญในแมตช์นี้ไปครับ ต้องบอกว่า สาม คะแนนในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลชนะรวดทั้ง เจ็ด นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ตอนนี้อันดับสองคือบาร์เซโลนาครับ หลังจากที่โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกมสุดดราม่าจารึกในประวัติศาสตร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เลยนะ การที่พวกเขาอย่างบาร์เซโลนานะ ตามหลังเบนฟิก้าเจ้าบ้าน สามหนึ่ง และ สี่สอง ครับ แต่ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายบาร์ซ่ามายิงคืน สาม ลูกรวด พลิกกลับมาเอาชนะเจ้าบ้านเบนฟิก้าได้ สี่ ประตูต่อ ห้า ทำให้ตอนนี้บาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ สอง ของตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้แย่งชิงอันดับหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสเหลือเพียงแค่ สอง ทีมเท่านั้น นั่นก็คือลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาครับ ลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นัดสุดท้ายที่บุกไปเยือน พี เอส วี ไอโอเฟน ครับ พวกเขาเพียงแค่ไม่แพ้ จะการันตีจ่าฝูง อันดับหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แบบเท่ๆ หนาวๆกันไปครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ พี เอส วี ไอโอเฟน ขึ้นมาแล้วก็ บาร์เซโลนาครับที่จะเปิดคัมนูพบกับอัตแตลันตา ต้องชนะ ทีมดังจากแบกาโมเท่านั้นครับ ถึงพวกเขาถึงจะแซงลิเวอร์พูลได้จ่าฝูงครับ เพราะณตอนนี้ลูกได้เสียของบาร์เซโลนาดีกว่านะ บาร์ซ่าบวกสิบห้า ลิเวอร์พูลบวกสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลแพ้และบาร์ซ่าชนะ เพียงแค่ลูกเดียวก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะ แซงและก็ดึงลิเวอร์พูลให้หล่นมาอยู่ที่สองนั่นเอง ซึ่ง อาร์เนอร์สล็อตครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ว่า กุนซือคนนี้เนี่ย จะเก่งกาจร้ายกาจมากขนาดนี้ครับ การที่เขาสามารถพาลิเวอร์พูลชนะ เจ็ด นัดรวดหรือ เจ็ด นัดแรกในการคุมทีมลิเวอร์พูลลงทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกลายเป็นกุนซือคนที่สองในประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ที่สามารถคุมทีมชนะใน เจ็ด นัดแรก รวดเดียวยาวๆไปเลยครับ ตามฮันซี่ฟลิกครับฮันซี่ฟลิกตอนคุมบาเยิร์นมิวนิก ไม่ว่าตอนนั้นเขาจะเป็นผู้จัดการทีมรักษาการอยู่หรือได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมแบบถาวรแล้ว ฮันซี่ฟลิกสามารถพาบาเยิร์นมิวนิกครับชนะรวด สิบสอง นัดแรกในการคุมทีมเสือใต้ครับ เพราะฉะนั้นอาร์เนอร์สล็อต ยังมีโอกาสทำสถิตินี้ออกไปเรื่อยๆนะ แต่จะทันฮันซี่ฟลิกได้ไหม และจะแซงฮันซี่ฟลิกได้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากๆครับ ถ้าเขายังทำให้ลิเวอร์พูล แข็งแกร่งแบบนี้ ถ้าถึงแชมป์เนี่ย ไม่แน่นะ มีโอกาสแซงนะ ถ้ารอบ สิบหก สองนัดใช่ไหม เจ็ด ก็เป็น เก้า ใช่ไหม รอบ แปด ก็เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหม รอบ รองอีก สอง นัด โอ้ ยังไงถ้าสมมุติชนะรวดจนถึงรอบรองชนะเลิศ ทั้ง สอง นัดได้เนี่ย แซงแน่นอนครับ สำหรับอาร์เนอร์สล็อตก็ต้องรุ้นกันไปนะ ว่าอาร์เนอร์สล็อตจะทำได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง อาร์เนอร์สล็อตออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนี้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะพึงพอใจกับฟอร์มโดยรวมทั้งหมด ของลูกทีมนะครับ แถมยังออกมาชื่นชมโมเมดซาร่าด้วยว่า คำที่ดีที่สุดที่จะบรรยายฟอร์มการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตอนนี้ได้ นั่นก็คือคำว่า พิเศษครับ หรือ special นั่นเอง ซึ่งตัวเขาบอกว่าอาจจะมีคำที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ แต่ซาลาห์เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยสำหรับสโมสรแห่งนี้ และก็วันนี้ก็ทำประตูได้อย่างสุดยอดครับ เมื่อซาลาห์ต้องหลุดเดี่ยวไปเผชิญหน้ากับผู้รักษาประตู เขามีโอกาสทำประตูได้สูงมาก จังหวะที่เขาปั่นเหมือนปั่นข้ามตัวผู้รักษาประตูของริวเข้าไปถึงแม้โกริวจะออกมาเร็วแล้วนะครับ แต่เข้าซ้ายแล้วเขาก็ปั่นปุ๊บเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามนะ ซึ่งทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าประตูนี้อาจจะบอกคุณได้เยอะเกี่ยวกับเหตุผลที่เรานำจ่าฝูงอยู่ เพราะการทำงานหนักของผู้เล่นในการแย่งบอลกลับมาจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก่อนที่เคอร์ติสโจนจะจ่ายบอลให้กับโมเมดซาลาห์ยิงเข้าไปนั่นเอง ประเด็นของเคอร์ติสโจนเมื่อวานก็มีเหมือนกันนะ ดันออกมาบอกว่าชื่นชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเอเดนอาซาเก่งกว่าโมเมดซาลาห์ถ้าเขาจะต้องเลือกเสียเงิน ไปดูนักฟุตบอลสักคนหนึ่งหรือระหว่างอาซากับซาร่าเขาขอยอมจ่ายเงิน ไปดูอาซาลากเลื้อยดีกว่าดูซาร่าเขาบอกว่าเคอร์ติสโจนบอกว่าอาซาเหมือนเป็นไอดอลนักฟุตบอลของเขาและเขาอยากเติบโตมาเล่นให้ได้คล้ายคลึงกับอาซาครับ แต่หลังจากที่มีคลิปในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ออกไป หลังจากนั้นไม่นานครับ เคอร์ติสโจนต้องรีบ หารูปคู่กับซาร่าแล้วก็โพสต์ และก็มีแคปชั่นประมาณว่าผมอยากเป็นเพื่อนร่วมทีมกับคุณมากกว่า เพราะว่าคุณสามารถทำประตูได้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็เอ้า เกือบหาเรื่องใส่ตัวครับสำหรับเคอร์ติสโจนนะ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตครับ บอกว่าในเกมที่ชนะลิวได้มีเรื่องเดียวที่เขารู้สึกว่า ลิเวอร์พูลยังทำได้ไม่ดีแล้วก็รู้สึกเซ็งนะ นั่นก็คือการเสียประตูให้กับลิวครับ เขามองว่าลูกที่เสียประตูตีไข่แตก หรือตีเสมอนั้น มันง่ายดายเกินไปครับลิวมีโอกาสไม่มากในเกมนี้ แล้ว สมควรที่จะต้องรักษาคลีนชีทให้ได้ด้วยแต่สุดท้ายทำไม่สำเร็จครับ มันก็เลยสร้างความผิดหวังให้กับอาร์เนอร์สล็อตอยู่พอสมควรนะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ครับ ฮาวิเอลเลียต เอลเลียตสามารถทำประตูชัยให้หงแดงเก็บสามคะแนนในแมตช์นี้ได้ พร้อมกับท่าดีใจของเขานะ ซึ่ง เอลเลียตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าถ้าดีใจของเขาเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกว่าเขาจะไม่ย้ายทีมครับเอลเลียตบอกกับทาง Amazon Prime ว่าการฉลองประตูนี้เนี่ย เขาคิดว่ามันชัดเจนมากนะว่าผมจะไม่ย้ายไปไหน ผมพูดไว้ในบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วว่านี่คือทีมของผมสโมสรของผมผมเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลและซีซั่นนี้เรากำลังอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมมากๆครับทางด้านพิธีกรแกบบี้โลแกนก็เลยแทรกถามขึ้นมาว่างั้นคุณก็พยายามสยบข่าวลือตอนนี้อยู่ใช่หรือไม่ เอลเลียตก็ตอบว่าใช่ครับ yes โดยไม่ต้องพูดอะไรในโซเชียลมีเดียเลยเอาจริงๆนะผมไม่ค่อยได้เห็นอะไรเกี่ยวกับข่าวมากนักก็มีแค่เพื่อนบางคนครับที่บอกผมว่าจะย้ายไปที่นั้นที่นี่ซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะก็เป็นเรื่องปกติเอลเลียตบอกในเดือนมกราคมที่จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในเมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ก็ทำให้มีข่าวได้เป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับแต่เอลเลียตก็ยืนยันว่าได้คุยกับสล็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ของตัวเองดีนะเพราะว่าทีมก็กำลังทำผลงานได้ดีเราอยู่ในอันดับหนึ่งทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีก ไม่ค่อยขิงเท่าไหร่เลยครับสำหรับเอลเลียต ถ้าผมไปบอกกุนซือว่าผมควรได้ลงตัวจริงมันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะตอนนี้เอลเลียตก็ยืนยันว่า ได้ทำได้เพียงแค่อดทนครับกับโอกาสที่จะได้รับต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้เอลเลียตก็ตกเป็นข่าวว่ามีสองสโมสรที่สนใจทั้ง Brighton and Hove Albion รวมถึงโบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนะส่วนดอร์ทมุนด์ล่าสุดปลดนูริซาฮินออกไปแล้วตอนนี้เต็งหนึ่งคือเอริกเทนฮาก ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเทนฮากได้คุมทีมเสือเหลืองจะสนใจกลับมาดึงนักเตะพรีเมียร์ลีกเข้าร่วมทีม โบรุเซียดอร์ทมุนด์มากแค่ไหนเหมือนที่ตอนอยู่แมนยูแล้วดึงนักเตะฮอลแลนด์เข้ามาเยอะแยะมากมายซึ่งดอร์ทมุนด์ก็ดูเหมือนจะเคมีลงตัวกับนักเตะอังกฤษด้วยพร้อมปลุกปั้นนักเตะอังกฤษทุกคนที่เป็นดาวรุ่งอยู่หรือใครฟอร์มตกแล้วอยากเรียกความมั่นใจกลับมา ก็มีโอกาสที่ถ้าย้ายไปดอร์ทมุนด์แล้วจะคืนฟอร์มเก่งมาคาร์แรชฟอร์ดก็น่าสนใจนะครับ ส่วนอีกหนึ่งสถิติหลังเกมนี้ที่เกิดขึ้นครับนั่นก็คือกองหลังกัปตันทีมชาวเนเธอร์แลนด์นั่นก็คือเฟอร์จิลฟานไดครับ กลายเป็นว่านัดที่ชนะลิวสองประตูต่อหนึ่งเฟอร์จิลฟานไดสามารถเก็บชัยชนะนัดที่สามสิบห้าจากการลงเล่นครบห้าสิบนัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้สถิตินี้เขาขึ้นไปทาบกับฟิลนิวครับ ที่เคยครองสถิตินี้มาอย่างยาวนานนะเพราะฉะนั้นถ้านัดหน้าที่ไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ฟานไดพาลิเวอร์พูลเก็บอีกสามคะแนนได้จะกลายเป็นผู้เล่นในประวัติศาสตร์สโมสรนะที่ พาทีมชนะมากที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของดาร์วินนูนเยสกันหน่อยถึงแม้ว่าเกมที่พบกับลิวจะกลับมา ปืนฟืนอีกครั้งถึงแม้จะได้โอกาสนะครับมีโอกาสยิงเข้าไปด้วยแต่ไม่เช็คไลน์ให้ดี เป็นทางด้านของดิทมาฮามันครับอดีตกองกลางทีมลิเวอร์พูลได้ออกมา พูดถึงดาร์วินนูนเยสครับ เขาบอกว่า ดาร์วินนูนเยสไม่ควรถูกขายออกไป ในเดือนมกราคมนี้นะครับถึงแม้ว่าจะได้เงินมากถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์จากทีมในลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามครับฮามันมองว่าดาร์วินนูนเยสเป็นนักเตะยุคใหม่นะที่สามารถพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเองได้ด้วยตัวเองนะครับ และเขาบอกว่าจะไม่เซอร์ไพรส์เลยถ้านูนเยสกลับมาทำได้ถึงยี่สิบห้าประตูเป็นอย่างน้อยต่อหนึ่งซีซั่นกับสโมสรที่เข้ากับสไตล์การเล่นของเขาเพราะฉะนั้นแสดงว่าฮามันมองว่าตอนนี้ดาวินที่ฟอร์มตกอยู่ทำประตูไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่คาดหวังไว้อาจจะเป็นเพราะสไตล์การเล่นของสล็อต ยังไม่เข้ายังไม่ match กับวิธีการเล่นของดาวินนูนเยสนะครับ แต่จะเซอร์ไพรส์มากกว่าถ้าลิเวอร์พูลยอมรับข้อเสนอเงินก้อนโตเพื่อขายดาวินออกไปโดยที่ฮามันให้เหตุผลว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์ถึงสี่ถ้วยด้วยกันเพราะฉะนั้นนักเตะในเชิงลึก หรือ squad depth เนี่ย มันควรจะยังต้องมีนักเตะแบบดาวินนูนเยสอยู่นะครับถ้าขายออกไปมันจะเป็นความผิดพลาดครั้งสำคัญของสโมสร และก็เชื่อว่าดาวินนูนเยสเนี่ยจะสามารถยกระดับฝีเท้าของตัวเองให้กลับกลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแดนหน้าของลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีนะดาวินย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลจากเบนฟิก้าทำให้ความคาดหวังจากแฟนๆเราเดอะคอฟมันมีมากแหละ แต่ในเมื่อดาวินนูนเยสทำประตูได้หยุมหยิมอ่ะแล้วโอกาสทองมันมีมากแล้วมันทำไม่ได้อ่ะถึงแม้มันจะชนเสาชนคานมากแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่ได้กลับกลายเป็นประตูเพราะฉะนั้น ระดับกองหน้าที่จะพาทีมเป็นแชมป์ได้อ่ะมันต้องโป้งปิดบัญชีได้เหมือนอเล็กซานเดอร์อีซักใช่ป่ะแต่ว่านิวคาสเซิลก็อาจจะ ยังไม่ถึงเป็นทีมที่ใหญ่พอที่จะมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ ลีกครับก็ไม่แน่เหมือนกัน <laughs> แอบแวะชมนิวคาสเซิลนิดหนึ่งพูดถึงสาริกาดงนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นสี่แชมป์แบบเต็มตัวถึงแม้ว่าเกมแรกในศึกคาราบาวคัพ รอบรองชนะเลิศจะแพ้สเปอร์แต่การกลับไปเล่นในนัดที่สองที่แอนฟิลด์ ด้วย สภาพจิตใจด้วยฟอร์มการเล่นทั้งฝั่งลิเวอร์พูลเองแล้วก็รวมถึงสเปอร์เราไม่รู้ว่า ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์สเปอร์และอังเก้ปอสเตโคกรูเนี่ยจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วหรือยังและนักเตะในแผงเกมรับตัวหลักจะกลับมาฟิตลงเล่นให้หรือยังนะครับถ้าสภาพทีมยังคงเป๋แบบนี้อยู่ รับรองว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่พลิกกลับมาและเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวครับกับการลุ้นสี่ถ้วยของอาร์เนอร์สล็อตกับการคุมทีมปีแรกได้อย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆหงแดงเห็นด้วยหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนเพื่อนๆทีมอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาพูดถึงลิเวอร์พูลได้นะครับ ลิเวอร์พูลชุดนี้แข็งแกร่งจริงๆยอมรับสู่ฮกเลยจ้าอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง POJJI SAY ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย